อ่า ขูดเลย ง่ายๆนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะครับ โอ้ย หลายคักหลายแนวแถมเยอะแยะเต็มหมดนะครับแล้ว
คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และสาระในการเลี้ยงปลากัด และโชว์ความสวยงามของปลากัดเท่านั้น
กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวปลากัดที่น่ารักกันทุกท่านนะครับ จากทางบ้านเลยนะครับ ก็วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ กับเฮียหมาเฮียหมา Jasmine Betta Farm นะครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีปีขานของเรามาในตรีมเลยวันนี้โอ้โห ว้าว จวดอย่างเดียวเอ้าปีนี้จวดอย่างเดียวได้ครับพี่น้องอ่ะเข้าเรื่องเข้าราวกันนะครับ ก็สืบเนื่องจากเฮียหมาหาทำนะครับ อี พี ก่อนก่อนก่อนนู้นนะครับ ก็เราพาเพื่อนๆนะครับ ไปเพาะพันธุ์เจ้าไส้เดือนน้ำไส้เดือนน้ำจำได้หรือเปล่าถ้าจำไม่ได้ไปย้อนดูนี่ อี พี นี้นะอ่าไปย้อนดูนะอ่าวันนี้นะครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณสักสี่สัปดาห์นะครับ หรือประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยที่เราได้ทำการเพาะเลี้ยงเจ้าไส้เดือนน้ำเนี่ยไอ้กล่องกลมด้านหลังเนี่ยเนี่ยเราขยายไปสองถังเออสองลังเนาะเออวันนี้นะครับเฮียหมาจะมาพาเพื่อนๆนะครับ ไปเก็บผลผลิตนะครับ ไปเก็บเกี่ยวเจ้าไส้เดือนน้ำแล้วก็จะพาเพื่อนๆนะครับ แนะนำวิธีให้นะครับปลากัดของเราว่าเนี่ยเฮียหมาเนี่ยเก็บเกี่ยวยังไงนะครับ มีวิธีการทำยังไง แล้วก็นำไปให้ปลาเนี่ยอย่างไรนี่พร้อมกันหรือยังพร้อมกันหรือยังโอ้น้ำลายฟู หิวข้าว <laughs> อ้าวพร้อมกันแล้วนะครับนี่ กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งนะครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเอิ่มยืดยาวไปกดไลค์ให้เฮียหมาด้วยเด้ออ้าวพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย อ่ะโอเคนะครับ นี่ก็คือเจ้าสองกล่องที่เราขยายไส้เดือนน้ำไว้ครั้งที่แล้วอ่ะเดี๋ยวเฮียหมายกกล้องไปใกล้ๆก่อน วันนี้นะครับก็เมื่อวานเฮียหมาเก็บกล่องนี้ไปแล้วนะครับ วันนี้จะมาพาเพื่อนๆไปเก็บกล่องนี้กันนะครับทำยังไงอ่ะเปิดฝาก่อนเอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ อย่างอื่นต้องมีอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็จะมีภาชนะโง่ๆหนึ่งใบนะครับ ใส่น้ำรูปทรงอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ บัตรแข็งๆอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆใช้เลย ถ้าหาไม่ได้นะครับ บัตรประชาชนเก่าบัตร เอ ที เอ็ม บัตรหาเหวโลตงโลตัสได้หมด หรือถ้าหาไม่ได้จริงๆนี่เลยฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ตัดเล็กกว่านี้หน่อยนะครับ เอาเอาเท่าที่ถนัดมือนะครับ โอเคนะครับ เราก็ จะมาทำการ เปิดฝานะครับเฮียหมาเนี่ยจะวนใช้นะครับวันละ หนึ่งครั้งเปิดหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับก็คือหนึ่งกล่องหนึ่งวันเพราะว่าเฮียหมาทำไว้เจ็ดกล่องนะครับเพราะว่าปริมาณที่ใช้กับปลาที่เฮียหมามีอยู่เนี่ยมันไส้เดือนมันเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับมันบูมกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเฮียหมาทำปลาไม่เยอะนะครับทำนิดเดียวอ่ะ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไปลุ้นพร้อมกันว่ากล่องนี้ปิดไว้หกวันนะครับเปิดให้อาหารวันที่สามวันที่สี่เนี่ย มาลุ้นกันว่ามันจะบูมแค่ไหนนะครับอ่ะเราไปดูกัน เอ้าสาวมาดิสาวมา ป้าบเขาให้ นี่ นะครับเยอะมาก เยอะมากฝาก็เยอะมากนู่นก็เยอะมากนะฮะเดี๋ยวมาเอากล้องไปใกล้ๆก่อนนะครับโอ้ยเฮ็ดกันยาก อืมโอเคนะครับจะสังเกตว่าไส้เดือนเนี่ยแดงเต็มไปหมดเลยนะครับทำยังไงต่อ เอาไอ้บัตรเนี่ย เอาไอ้บัตรเนี่ยบัตรเนี่ยขูดเลยครับ อ่า ขูดเลย ง่ายๆนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะครับโอ้ย หลายคักหลายเนี่ยแถบเย็บเย็บจะหมดนะครับแล้วเราก็เอาใส่ไอ้เจ้าภาชนะโง่ๆนี่แหละใส่น้ำไว้นะครับ นี่ ง่ายๆแค่นี้เองโคตรง่ายเลยเพื่อนๆง่ายไหมเออง่ายมากนะครับ ใครทำไม่ได้นี่ก็โอ้ย จักอยู่ของไหนดอก <laughs> อ้าวนี่นะครับ อือหือ อันนี้ก็ เยอะจริงเยอะจัง อ่า เก็บเท่าที่เราใช้ก็พอนะครับที่เหลือก็เอาไว้ในนั้นนะครับเอาบัตรโง่ๆอะไรไม่รู้กี่ขึ้นมาก็ได้หนึ่งอัน อืม สาเหตุที่เฮียหมาเก็บเกี่ยวนะครับ ผลผลิตอาทิตย์ละครั้งนะครับเพราะว่าถ้าเราเปิดบ่อย เนี่ย มันมาตรงเวลาจังเลยเด็กแว้นเนี่ย ถ้าเราเปิดบ่อยเปิดดูเข้าบ่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับไส้เดือนมันจะไม่ค่อยขยายนะครับเราก็จะเปิดอาทิตย์ละครั้งหรือเปิดให้อาหารเฉพาะตอนให้อาหารอย่างเดียวนะครับเราก็จะมาเช็คว่าอาหารหมดหรือยังสักสองสามวันนะครับแล้วก็อาหารที่หมาใช้ก็เหมือนเดิมนะครับ ขนมปังอ่า หาง่ายนะครับ หมดอายุก็ใช้ได้นะครับแผ่นยงแผ่นยอเฮียหมาไม่เคยใช้เลยนะบอกเลยหลายๆเจ้าเขาก็ใช้แผ่นยอเส้นก๋วยจั๊บเส้นนู่นนั่นนี่บะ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 นะครับ บ่มีอยู่นี่บ่มีอดอยากบ้านนอก <laughs> <coughs> โอเคนะครับ หลังจากเก็บไปแล้วก็เราก็จะปิดฝาปิดกล่องไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็วนลูปใช้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็มันมาเปิดดูนะครับ สามสี่ วันเราก็มาให้อาหารอาหารเขาหมดเราก็ให้อาหารนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกกล่องนึง นะครับ กล่องนี้ เก็บไปเมื่อวานนะครับอ่าเก็บไปเมื่อวานนะครับ อ่าจะสังเกตดูว่าเจ้าไส้เดือนเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อ่าเพิ่มแสงให้นิดนึงเนี่ยเนี่ยเริ่มขึ้นมากินอาหารเริ่มมาขยายตัวออกไปนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวไปเมื่อวาน โอเค เริ่มมีแบบเกาะตามผนังอะไรขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับโอเคทำไงต่อนะครับ ทำยังไงต่อดีกับเจ้าไส้เดือนน้ำที่เราเก็บเกี่ยวมาเมื่อกี้นะครับอ่า เอาไปล้างครับตัวนี้โอเค วิธีล้างนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปทำกันเลยอ่ะไปกัน โอเคครับ แล้วก็เรามาถึงวิธีการล้างเจ้าไส้เดือนน้ำนะครับ ก็มีอะไรบ้างก็ไส้เดือนน้ำนะครับ หลักๆ แล้วก็เป็นกระชอนกระชอนตาละเอียดนิดนึงนะครับทำยังไงนะครับ ก็นี่เลย เทใส่กระชอนไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราจะเอาน้ำขุ่นๆนะครับ ออกจากเจ้าไส้เดือนก่อนนะครับ แล้วก็จะทำการแยกนะครับ เทไปทั้งหมดนะ เทเอาแต่น้ำกรองออกเฉยๆส่วนกระชอนเอามาทำไมนะครับ เอามากรองเผื่อมามีตัวไหลออก อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เติมน้ำใส่ นะครับ เข้าไปใหม่ นะครับ ล้างแบบนี้นะครับ จนกว่ามัน น้ำมันจะหายขุ่นนะครับ แล้วก็ล้างไปเลยนะครับ อ่าถามว่าไม่มีกระชอนได้ไหมก็ได้ไม่เป็นไรนะครับอ่าตัวเนี่ยมันก็จะอยู่ในนี้ ส่วนในนี้เนี่ยจะเป็นพวกไข่พวกอะไรที่เราไม่ใช้นะครับเนี่ยมันก็จะออกมานะครับ พวกนี้เราทิ้งได้เลยนะครับ อ่าแต่ว่าไอหมาก็ไม่ได้ทิ้งหมดหรอกเพราะมันจะมีเศษตัวเล็กๆอะไรอย่างนี้ก็ให้ไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สองสามรอบนะครับ ไม่ต้องเยอะมากมาย นะครับ หรือใครจะเอาแบบเกลี้ยงๆเลยก็ได้นะครับอ่า นี่แล้วก็แยกเศษถ่านที่มันเป็นเศษถ่านดำๆหรือว่าเป็นเจ้าตัวไข่ ไส้เดือนเนี่ยออกก่อนนะครับไส้เดือนเนี่ยมันจะเกาะกันเป็น ป้องๆอยู่แล้วอ่ะเราก็เทน้ำทิ้งไปเลย เอาแต่ไส้เดือนอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นเราไม่เอาโอเค นะครับก็จะได้ประมาณนี้อ่า ได้ประมาณนี้นะครับง่ายๆเลยโคตรง่ายเลยง่ายไหม โอ้ย ไม่รู้จะง่ายไปไหนแล้วนะครับ อ่า ขออีกสักรอบสักรอบหนึ่งเอาใส่อันนี้เฮียหมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับอ่าส่วนปริมาณเนี่ยอันนี้เฮียหมาให้แต่ปลาฟอร์มนะครับอย่างเดียวเลยนะครับส่วนปลาในบ่อเนี่ยก็มีลายแดงอยู่วันนี้นะครับอันนี้ก็ยังมีลายแดงปกติอ่ะแล้วก็เทน้ำทิ้งไป เนี่ยสังเกตว่ามันจะเป็นไข่ เล็กๆเนี่ยเหมือนไข่ยุงนั่นแหละแล้วก็เอาทิ้งไปเอาแต่ตัวไส้เดือนอย่างเดียวนะครับ เนี่ย เสร็จแล้วโคตรง่ายนะครับ ง่ายไหม อ่ะ นี่เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการให้นะครับ ว่าเฮียหมาให้ยังไงนะครับ ถ้าเป็นปลาในบ่อในอะไรเงี้ยเฮียหมาก็โจกเลยยังสีเลยเป็นก้อนเลยปั้นใส่ลงหมด ง่ายนิดเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเฮียหมาทำยังไงจ้ะไป อ่ะนะฮะขั้นตอน ง่ายมากนะครับ แค่ โอ้ยเดี๋ยวมันมาเกาะอยู่ตรงนี้เฮียหมา แหมไม่อยากไปนะครับ ขั้นตอนง่ายแสนง่ายนะครับ เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะจ๊ะตัวนี้ เฮ็ดผู้เดียวมันก็ง่ายสิล่ะโอ้ย แม่บ้านมาบ่มาซอย แม่บ้านกลัวนะครับ อุปกรณ์ที่หมาใช้นะครับ นั่นก็คือนี่เจ้าไซริงนะครับไซริงปากใหญ่นะครับสำหรับให้อาหารนะครับ ก็จะมีมีไซริงสองแบบปากเล็กๆ กับปากใหญ่นะครับนี่หมาก็เลือกใช้เป็นปากใหญ่ๆนะครับ กี่ซีซีก็ได้แล้วแต่นะครับ ดูดโลดดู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 ดนี้ มันก็จะขึ้นมาอยู่อย่างนี้นี่ อย่างนี้ยุดแยะยุดแยะเลยนะครับอ่ะทำไงต่ออุ้ยเอาไปให้สิเดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงโอ้ย ยากเนาะ <laughs> กว่าจะได้คลิปนะฮะให้เพื่อนๆได้ดูได้รับชมกันนะเพราะฉะนั้นกดไลค์ให้หมานะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้หมาด้วยนะครับอ่ะให้ยังไงนะครับนี่นี่นี่มานี่ลูกมานี่นี่นี่ โอเคเราก็จะบีบลงไปนะครับ แค่นั้นนะครับ สามสี่ห้าตัวแล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆเลย นะครับปลาเขาก็จะไปไล่เก็บกินงับ มับมับมับนะครับอ่า ง่ายมากง่ายมากๆ โอ้ยไหลไหลปวดไหล อ่า นั่นแหละครับง่าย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 มาก นะครับปลาในถังฟอร์มอย่างง่ายนะครับ แต่ในขวด หนึ่งจุดห้า นี่ ปวดหัวบอกเลยว่าได้หยอดครบ <laughs> นี่เป็นไง ปลาเขาก็จะไล่เก็บกิน ยุบยับยุบยับ หรือท่านใดนะครับมีวิธีการให้ที่ง่ายกว่านี้นะครับก็คอมเมนต์กันไม่ได้นะครับ คอมเมนต์กันไม่ได้เลย อ๋อ ไป เนี่ยง่ายมากนะครับ วิธีการให้ อีหมาก็จะเดิน หยอดไปเรื่อยๆนะครับ อืม มันจะเสียเวลาตรงนี้แหละ เดินเดินหยอด อูไหนกับพันกันประเด็นหาเมื่อย ลุกมาลุกมา นะครับ ปลาโตไวมากนะครับ เร่งสีดีมากนะครับ อ่าทำไมปลาเฮียหมาสีสดนะครับ สีสดมากนะครับนี่เลย เคล็ดไม่ลับนะครับ บอกกันแล้วนะตัวนี้ ปลาแบบจาก หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง เนี่ยกระโดดเป็น หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า เร็วมากนะครับเฮียหมาเลี้ยงถังเล็กเลยนะ ไม่ถังใหญ่นะ ถังสิบห้าลิตรเอง นะครับ ไซส์เบลเลอร์เลย นะครับเร่งสีเร่งอะไรเงี้ยเร็วมากเลย อ่า แล้วก็ให้ นิดๆหน่อยๆนะครับ ปลาเขาก็จะไปไล่เก็บกินเอานะครับก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรวุ่นวายมากมายนะครับ เสียแค่เวลาอย่างเดียวนะครับเหมาะสำหรับคนที่ เลี้ยงไม่เยอะนะตัวนี้อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับอ่ะไปกันเลย โอเคนะฮะเข้าสู่ช่วงท้ายคลิปของเรานะครับเป็นบทสรุปนะและกันไส้เดือนน้ำนะครับก็อย่างที่เฮียหมาเคยพูดไว้ในคลิปก่อนนู้น ไปหาดูไปหาดูใครยังไม่ดูไปดูนะเออกดไลค์ด้วยจ้ะอ่ะไส้เดือนน้ำนะครับก็มีโปรตีนสูงมากสูง เทิงฟ้าคุณปั่นบังไฟนะครับอ่ะวิธีการให้นะครับวิธีการเก็บเกี่ยวก็จากในคลิปที่เรานำเสนอไปให้นะครับก็เป็นสิ่งที่เฮียหมาทำนะครับแล้วก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบข้อมูลกันนะครับก็ดีก็กดไลค์กดแชร์ให้เฮียหมานะครับไม่ดีก็อันไหนไม่ดีไม่สุภาพก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปหน้าทำอีกเหมือนเดิมจ้ะจ้ะ อ่ะนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่ อะไรมากเพราะร้อน หน้าแดงหมดแล้วร้อนมากเลยนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับไส้เดือนน้ำนะครับก็ให้ในบ่อก็อย่างที่บอกนะครับก็กะกะเอากับปริมาณปลานะครับให้น้อยๆนะครับให้เรื่อยๆนะครับอย่าให้ตุ้มเดียวปุ้งหมดเลยปลากินไม่หมดน้ำเน่าน้ำขุ่นเลยนะครับให้น้อยๆทยอยให้ทยอยให้เพราะว่าไอ้เจ้าไส้เดือนน้ำเนี่ยมัน มันอยู่เราเอาใส่ไอ้เนี่ยเออไอ้ไอ้ในถังที่หมาทำไว้อะเออถังแยกแยกดินแยกไส้เดือนน้ำออกอ่ะมันอยู่ได้ทั้งวันเลยมันไม่ตายสองสามวันมันก็ไม่ตายนะครับง่ายมากโคตรง่ายเลยแล้วก็ มันจะค่อนข้างวุ่นวายในถังฟอร์มนิดนึงอย่างที่เห็นนะครับก็คือเราต้องเดินหยอดทีละตัวทีละตัวทีละตัวแล้วแต่นะครับหรือท่านใดนะครับมีทริคเทคนิคดีๆนะครับในการให้ไส้เดือนน้ำสามารถคอมเมนต์นะครับพูดคุยกันได้เลยในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่านอื่นมากเลย แล้วก็เป็นประโยชน์กับเฮียหมามากเลยนะครับ จะได้นำไปปรับใช้นะครับ ให้มันง่ายขึ้นเพราะว่าค่อนข้างเสียเวลาให้ทีละตัวทีละตัวแบบนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เนื่องจากถังฟอร์มมีหมาก็มีประมาณร้อยกว่านะครับ แล้วก็ในขวด หนึ่งจุดห้า ประมาณ สี่ร้อย <laughs> มันเสียเวลาตรงนี้แหละนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับใครดูแล้วนะครับ ใครรับชมแล้วมีได้สาระได้ความสนุกได้ความรู้อะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ และที่สำคัญนี่ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ มือเอื้อมนิ้วยาวๆนะครับ ไปกดไลค์ให้หมาด้วยเด้ออ้าวคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายนะครับ สวัสดี จวดจวดปีขานเด้อพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย